นี่ อือหือดูดิ อ้าวเผ็ดกลาง
ค่ะ ไม่กินเผ็ดมากค่ะ
อ๋อน้ำจิ้มเผ็ดมากนะคะ
เผ็ด
อ๋อ
อันนี้เขาจะไม่กินผักนะคะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะลูกค้า
50 บาทนะคะ
จ้า
มีหมูสับของเขาค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่จ๊ะซอส
ยำเส้นชุดละ50 บาททุกอย่างค่ะ
อ๋อยำเส้นชุดละ 50 บาท
มาม่าวุ้นเส้นเส้นแก้วชุดละ50ค่ะ
อ๋อ แล้วที่เสียบไม้อะคะ
ที่เสียบไม้ไม้ละ10 บาทจ้ะ
อ๋อ ที่เสียบไม้ไม้ละ10 บาทนะคะ
ยำให้ฟรีค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนัดข้างบิ๊กซี2ค่ะที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะวันนี้โมมาถึงฉะเชิงเทราเลยค่ะที่ตลาดนี้นะคะเป็นตลาดนัดตอนเย็นๆเขามีทุกวันเลยนะคะวันนี้โมจะพาไปร้านยำค่ะทุกคนร้านนี้ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะแล้วโมเห็นน้ำยำของเขาอ่ะน่ากินมากๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนั่นก็คือร้าน ซ้อสั่งยำค่ะ ซ้อสั่งยำนะคะ แม่ค้ากำลังทำเลยค่ะทุกคน สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังทำเลย
อะไรคะเต้าหู้หมูค่ะ
ขายยังไงคะเนี่ย
ลูกชิ้นไม้ละ10 บาทค่ะ
อ๋อลูกชิ้นไม้ละ10 บาท โอ้ยใช้มะนาวสดๆเลย
ใช่ค่ะ
ปลาป่ะ
ปลาดอลลี่วันนี้หนูไม่ได้ไปเอา
โอ้ยเขามีหลากหลายนะนอกจากเป็นลูกชิ้นเสียบไม้แล้วเขายังมีพวกหมู ปลาหมึกหอยกุ้งปลานะคะแล้วก็หมูยอปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่ 3ชั้นเบคอนมีหมด แต่วันนี้ไม่ได้เอามา
แล้วดูน้ำยำสีน่ากินมาก นะคะ โอเค น่ากินนะทุกคนนะแล้วลูกค้ารุมเลย
เอากุ้งหอยปูอัด
จ้าเท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อ
7ก็ได้แต่ว่า
กุ้งหอยอัดนะ
ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูยอนะคะ ต่างๆหลากหลายเลยค่ะ นี่
เรื่องของเรื่องอะแกะกุ้งมาไม่ทันวันเนี้ย
นะคะ นี่ทุกคนละด้านนี้นะคะ อันนี้ก็สั่งได้ว่าจะเอาอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่ อือหือขอบคุณค่ะ น้ำยำเขาสีสันแบบ
ค่ะ
แล้วพวกเห็ดพวกวุ้นเส้นนะคะ
50 บาทขอบคุณค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่
เอาออกเปรี้ยวหวานไหมคะเปรี้ยวหวานเนาะอันนี้น้ำตาลนะคะ
อ๋อน้ำตาล
เดี๋ยวลูกค้าจะคิดว่าชูรส
อ๋อ
<laughs> น้ำตาล
แล้วก็ใช้เป็นมะนาวสดๆเลยนะคะ
ค่ะ ของหนู 50 บาทหรอก
ว้าว
เอาเผ็ดได้ไหมเอ่ย ไม่เอาผักอันนี้เขาไม่เอาผัก
อุ้ยนี่น้ำจิ้มดูดิ ว้าวเผ็ดกลาง
ค่ะไม่กินเผ็ดมากค่ะ
อ๋อน้ำจิ้มเผ็ดมากนะคะ
เผ็ด ถ้าใครสั่งเผ็ดก็ได้เผ็ดเลย
<laughs> สั่งเผ็ดได้เผ็ดเลยนะคะ
จ้า
อ้าวขยับไปดูต้นหน่อย ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาจะไม่กินผักนะคะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะลูกค้า
50 บาทนะคะ
จ้า
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่จ๊ะซอส
ยำเส้นชุดละ50 บาททุกอย่างค่ะ
อ๋อยำเส้นชุดละ 50 บาท
มาม่าวุ้นเส้นเส้นแก้วชุดละ50ค่ะ
อ๋อ แล้วที่เสียบไม้อะคะ
ที่เสียบไม้ไม้ละ10 บาทจ้ะ
อ๋อ ที่เสียบไม้ไม้ละ10 บาทนะคะ
ยำให้ฟรีค่ะ
ยำให้ฟรีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาปูอัดกับหอยอะยำ
อ๋อไม่เอาปูอัดกับหอย
เอาเหลา 60 80จ้า
เอา60ค่ะแล้วใส่ที่เพิ่มมาด้วย
เป็น80นะคะ
แยกพริกไหมคะ
แยกน้ำยำ
ยำใช่
ได้เลย
เอาเปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยนะคะ
ได้เลย ไม่เอาปวดกับหมึกกรอบแล้วว่าไง
ปูอัดกับหอย
ไม่เอาปวดกับหอย
หมูนะคะ
เอา60นะพี่นะ
ค่ะ
5 นี่เอาปวดกับหอย
ปลาหมึก
ของหนูได้แล้ว 40 บาทวางอ่ะ
ใส่ลงไปค่ะ
กุ้งมันแกะไม่ทัน
กุ้ง
<laughs> ปกติจะแกะมาแกะไม่ทัน
อ๋อ ปกติจะแกะกุ้งมานะคะ
ใช่ค่ะ พอดีอัดน้ำแข็งมาแล้วทำไม่ทัน
ค่ะ ยำ50 บาทเริ่มต้น50 บาทนะคะร้านนี้ขายดีมากขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันค่ะ
ค่ะตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
เริ่มขายตั้งแต่3 โมงอะค่ะ
3 โมง
ใช่ค่ะ
นะคะ
เริ่มขายตั้งแต่3 โมง
ถึง2 ทุ่มไหมคะ
ถึง2 ทุ่มค่ะ
ประมาณถึง2 ทุ่มนะคะ นี่อ้าวดูกัน
จ้าลูกค้า หมูสับได้เนาะหมูสับ
มีหมูสับของเขาค่ะ
หมูร้อน
ตามด้วยเห็ดหูหนู นี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอีกถุงก็แยกน้ำยำนะคะ
จ้า
อีกถุงไม่เอาหอย
จ้า แยกน้ำยำเนาะ
ใส่ลงไปนะคะ อันนี้เขาแยกน้ำยำจ้ะทุกคน
เป็น 40
แยกน้ำยำได้ด้วยนะคะ
ทอน60 บาทนับเงินทอนก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดูน้ำยำเขาสิ
เอาใส่ถ้วยไปเลยก็ได้ค่ะ
อันนี้ยำเลยเหรอ
ใส่ถ้วย
อ๋อใส่ถ้วยไปเลยแต่แยกน้ำยำนะ
ใส่
อันนี้เอาออกเปรี้ยวนะคะ
ใส่เอาเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวหวานปะลูก เปรี้ยว
เอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวนำ
ก็ลูกชอบกินเปรี้ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอีกชุดหนึ่ง
บีบมะนาวสดๆเลยร้านนี้นะคะ
ตัดน้ำตาลหนึ่งได้นะ
ใส่ถ้วยเลย
ใส่ถ้วยไปเลยนะคะ
นะคะ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง อีกอันเหลารวมเหมือนกันแต่ไม่เอาหอยค่ะ
เรารวมเอาเท่าไหร่คะ60หรือ8 60 60
นี่มันมีเพิ่มอีก2 ไม้นะคะ
นั้นจะ80อันนี้จะ60จ้ะ แป๊บนึงนะคะ
อันนี้ไม่เอาเปรี้ยวนะคะ
ค่ะไม่เอาเปรี้ยวเนาะ
เอาน้ำยำแค่ถุงเดียวพอแล้วใช่ไหม
ค่ะเอาแค่ถุงเดียวเนาะได้ อันนี้จะเป็นเหลา
มีเสียงเพลงด้วยนะไม่รู้ว่าจะยังไง บรรยากาศค่ะทุกคนมีลูกค้ามารอนะ
ค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อันนี้จะเป็นยำเหลาชุดละ60 บาท
อ๋อยำเหลาชุดละ60 อืม
ใช่ค่ะยำเหลาไม่เส้นชุดละ 60 บาท
ค่ะ
ไม่เอาเปรี้ยวมากนะคะ
ที่ใส่ก็เป็นน้ำตาลกับผงนัวนะคะแล้วก็น้ำปลานิดนึง
น้ำตาลกับผงนัวค่ะ
แล้วก็มะนาวนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มะนาวเขาก็จะแบบเนี่ยบีบสดๆเลย
จะ
อย่างนี้เลยค่ะ
ใส่ซีกหนึ่งได้นะ
ซีกหนึ่งซีกหนึ่ง
อันนี้ราดเอาแยกเหมือนกันนะแต่ไม่เอาน้ำยำแล้วหรือว่าไง ใส่ถ้วยไปนะ
อ๋อ
พี่จะไปราดเองใช่ไหม
อากาศอึมครึมนะคะวันนี้ <laughs> ไม่รู้
วันนี้อากาศ ใช่เมื่อวานก็มีฝนด้วยนะ
เมื่อวานมีฝนใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อวานฝนตกทั้งวัน
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวน้ำยำเขาไปแยกเองนะคะอันนี้
ใช่ค่ะน้ำยำเขาจะไปราดแยกเองค่ะ
อ่า เออ
60กับ80 140ค่ะ
140นะคะ
แม่ แป๊บนึงนะคะ อันนี้70จ้านั้นจะเป็นหนังกรอบไก่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหลา70 บาท
เอายำวุ้นเส้นแยกน้ำยำ
ได้เลยจ้ะ ได้เลย ใส่ได้ทุกอย่างนะตัวเอง จ้ะ
อย่าลืมแยกน้ำยำให้หนูนะ
จ้า
ส่วนใหญ่เขาจะสั่งเป็นแยกน้ำยำเนาะ
ส่วนมากจะแยกน้ำยำกันเยอะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าบางคนเขาไม่กินเผ็ดน้ำยำที่ร้านจะเผ็ดอะค่ะ
อ๋อค่ะ ลูกค้าบางส่วนเขาก็เลือกนะคะ
ถ้าคนกินเผ็ดได้เขาก็จะเอาเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กุ้งหนูอัดมาครึ่งถัง <laughs> หนูยังทำไม่เสร็จเลย
อ๋อค่ะ
พอดีไม่มีเวลาแกะ ล้างมาอย่างเดียววันนี้
ไอ้นี่หมูใช่ไหมเนี่ย
จ้า ลูกชิ้นหมูค่ะลูกค้า แป๊บนึงนะ อันนี้ไม่เอาผัก นี่เอาหวาน
ขอไฟบ้าง
อันนี้เขาจะไม่เอาผักค่ะ
อ๋อเขาไม่เอาผัก
ยำเหลา70 บาทจ้ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะนี่ ได้กุ้งด้วยอ่ะทุกคนปลาหมึกนะคะแล้วก็ได้หอยด้วยโอ้เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ นี่ รสชาติเป็นไงนะ จัดจ้าน กุ้ง กุ้งสดมากเด้งมาก เครื่องเขาหลากหลายเลย หมูยอก็มี น้ำยำของเขานะคะจะมีความเปรี้ยวแซ่บนะคะแล้วก็หวานเค็มคือมันอร่อยมากเลยค่ะทุกคน น้ำยำต้องรสชาติแบบนี้เลยค่ะ ยำ50ยำคุณภาพ ดูดิให้เครื่องเยอะมากอ่ะ หอย น้ำเขาอยากซดน้ำจังเลย อุ้ยน้ำยำแซ่บหลายเด้อ ปลาหมึก ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วคลิปหน้าอยากเห็นร้านอะไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel